สวัสดีค่ะ อารยาเอฮาเกตค่ะ ณติการวิชิตวิริยากุลค่ะ กวางค่ะ หยาบคายมากเลยนะคะคำถามนี้ให้ผู้ชมทางบ้านร่วมสนุกกันละกันค่ะ ใครทายมาได้อายุต่ำสุดเอาของรางวัลไปเลยค่ะ
ของรางวัลนั่นก็คือ
ตัวพี่แล้วกันค่ะ ยินดีรับไหมคะ ไม่มีอะไรจะให้แล้วค่ะ เป็นคนนิสัยยังไงดีล่ะ นิสัยสวยก็แล้วกันค่ะ ได้ไหมคะ ในอนาคตอยากนิสัยรวยค่ะ ก็สนุกสนานร่าเริงตามปกติค่ะ เป็นจังหวัดกรุงเทพบ้านอยู่อำเภอเมืองค่ะ กรุงเทพจริงๆค่ะ ไม่เชื่อเหรอคะ กิริยามารยาทเรียบร้อยขนาดนี้ก็ต้องที่ราชินีสิคะสำหรับปริญญาตรีปริญญาโทก็คือที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วปริญญาเอกอะคะ
ก็รอคนส่งเสียอยู่ค่ะ ก็อัยการสำหรับพี่นะคะ ก็เป็นอาชีพที่ถูกจริตนะคะ มันก็มีความหลากหลายเนาะแล้วก็สามารถที่จะแบบช่วยเหลือคนให้ความยุติธรรมกับคนได้นะคะ แล้วก็ค้นหาความจริงมันก็สนุกด้วยนะคะ แล้วบทบาทหน้าที่เนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆนะคะ ก็เลย ถ้าเราเบื่อตรงนั้นเราก็อาจจะทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายบทบาทให้เลือกทำค่ะ จริงๆอาชีพอัยการเนี่ยหลายๆท่านยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะคะ บางคนก็จะเข้าใจว่าคืออาชีพเดียวกันกับทนายความนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คนเข้าใจผิดบ่อยๆค่ะ กฎหมายก็คือสิ่งที่ช่วยทำให้มนุษย์อยู่กันในสังคมอย่างสงบสุขค่ะ ส่วนไหนดีล่ะ จมูกแล้วกันค่ะ มันใหญ่ดีอะค่ะ <laughs> อันนี้คือแม่ให้มาค่ะ แม่ให้ตังค์มา 30,000 ไปทำค่ะ ล้อเล่นค่ะนี่ธรรมชาติค่ะทุกคน จริงๆพี่ไม่ใช่คนแปลกนะ อาจจะเป็นมีหลายบุคลิก เรื่องนี้มันเศร้ามากแพทยา หล่อนมาแย่งคนของฉันไปกล้ามากนะ <laughs> ก็ไม่แปลกนะคะ คนปกติเขาไม่เป็นอย่างนี้กันเหรอคะ กลัวหน้าตัวเองตอนเช็ดเครื่องสำอางค่ะ น่าจะออกมาน่ากลัวกว่าผีอีกอะค่ะ ก็รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่พูดถึงกฎหมายที่อยู่ใกล้ๆตัวทุกคนเลยนะคะ รอบๆตัวเราเนี่ยล้วนแต่เป็นกฎหมายทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เราจะพูดแบบสนุกนะคะแล้วก็มีสาระไปด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะแล้วได้สาระติดกลับไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้รู้จักกวางมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้จักมากกว่านี้นะคะ ก็พิมพ์คำถามเอาไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับกฎหมายอยากจะรู้นะคะ ก็พิมพ์ไว้ด้านล่างได้ค่ะ แต่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบา ย เรียกได้ว่า EP นี้เนี่ยก็เป็น EP สำหรับสายเปย์ผู้มีอันจะกินนะคะ ที่ไปให้เพื่อนๆยืมเงินนะคะ
มีวิธีรับมือกับเพื่อนที่ยืมเงินแล้วไม่คืนยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกก็อาจจะให้ยืมจำนวนน้อยๆก่อน
วิธีที่ดีเนี่ยเราก็จะให้เขาผ่อน ส่วนวิธีที่สองค่ะ ก็คือเราจะด่าให้แบบเสียคนแล้วก็เราก็จะตัดเพื่อนเลย
ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยบางคนกังวลไงว่าเอ้ยให้เพื่อนอะยืมเงินแต่ว่าไม่ได้ทำสัญญากู้เอาไว้ถูกไหมเวลาเพื่อนมายืมใครจะนั่งเขียนสัญญากู้ก็ให้ยืมไปเลยอะไรอย่างนี้ในทางกฎหมายเนี่ยเราจะฟ้องร้องบังคับได้ไหมนะคะ บางคนเลือกใช้วิธีโพสต์ประจานใน Facebook ไปเลยเห็นใช้ชีวิตสุขสบายเยี่ยงราชาอยู่ใน Facebook ส่วนตรูกินมาม่านะคะ ต่อให้มันเป็นเรื่องจริง เราก็ยังมีความผิดอยู่ดีนะคะ